สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟนะครับ วันนี้จะผมจะพาไปดูแฟนเมคเรื่องราวของบูแล้วก็ซาโตชินะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อธิบายก่อนแล้วกันนะครับ บูเนี่ยเขาเป็นตัวละครหญิงในเกมอะเนาะเรดกรีนบูอะเออ เรดก็คือต้นแบบของซาโตชิกรีนก็คือต้นแบบของชิเงรุคู่แข่งของซาโตชิ และบูก็คือตัวเอกหญิงในเกมเอง แต่ว่าเธอไม่มีตัวตนในอนิเมะของซาโตชินะ แฟนเมคนี้ก็เลยทำขึ้นมานั่นเองว่าเธอเนี่ยมีบทบาทอะไรในอนิเมะของซาโตชิบ้าง ย้ำนะครับว่าเป็นแฟนเมคนะ ไม่ใช่ของจริงนะครับ เออ อ่ะ ลองฟังดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภาพแรกก็ตามภาพที่เห็นนี้เลยนะครับ เป็นภาพที่ซาโตชิกับโกได้เจอกับบูนั่นเอง โอ้โห แล้วเหมือนบูเนี่ยจะพูดถึงเรื่องมิวทูแล้วก็แชมป์โปเกมอนลีกนะทำให้ซาชิกับโกเนี่ยตื่นเต้นเลยทีเดียว โอ้โห เพราะว่าบูในเกมก็ถือว่าเก่งนะ เก่งมาก อืม ถึงเจ้าเล่ห์หน่อยก็เถอะ และภาพต่อไปก็คือภาพตอนเด็กนะครับผมที่ซาชิชิเงรุแล้วก็บูยังเป็นเด็กอยู่นะ เออ อยู่กับในสวนวิจัยด็อกเตอร์ออคิดนะครับผม เหมือนจะอยู่ช่วงให้อาหารโปเกมอนนะ ภาพต่อไปก็ตัดมาตอนโตอีกนะผม เป็นตอนที่บูเนี่ยขี่จักรยานมาหาซาโตชิกับโกที่นั่งอยู่หน้าศูนย์วิจัยซากุระงินะครับผม ชอบนะภาพมันสวยๆมันสมจริงมากเลยอ่ะ ไม่บอกว่าของจริงนะเนี่ย เออ เนาะ ดี ภาพต่อไปภาพที่ว้าวเหมือนกันนะ ก็คือภาพที่ โกแล้วก็บูเนี่ยเอามาสเตอร์บอลมาชนกันนะผม แล้วภาพฉากหลังก็จะเป็นมิวกับมิวทูนะ เพราะว่าบูเนี่ยเขามีเป้าหมายที่จะจับมิวทูนะ ส่วนโกก็มีเป้าหมายที่จะจับมิวนั่นเอง ก็เลยเหมือนเข้ากันได้ดีหรือเปล่า เออ น่าสนใจ ภาพต่อไปเป็นภาพที่ค่อนข้างจะอลังการแล้วผม คือเป็นภาพที่บูเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ต่างๆนะครับผม แต่ว่าใส่ชุดเปลี่ยนไปนะ เออ อย่างเห็นไหม ภาพของ โดคุคุรังเงะยักษ์ เกดอสสีแดง เรื่องคาร์ลอสที่แบบเป็นเรื่องของซีการ์ดอะแก๊งแฟร์เออ เรื่องของอโรล่าไอมัชชีบูนอะเออ เรื่องของเทพทะเลสาบ เรื่องของการ์ดอนไทโอกา เออ เรื่องของแมลงโจมตีเมืองเนี่ย โอ้โห ครบเลยอะ เหมือนเธอมีส่วนร่วมกับทุกภาคงั้นน่ะ น่าสนใจ ภาพต่อไปทีก็ยังภาพของบูอยู่นะ แต่เราได้เห็นซาโตชิด้วยนะผม เป็นตอนที่ซาโตชิเนี่ยกำลังแข่ง Battle Frontier แข่ง Double Battle อยู่นั่นเองกับคุณคีธนะ เออ ที่ใช้ Double Battle กับ ลาคูลาสกับวินดี้ ส่วนซาชิก็ใช้ เคกานิกับโอซูบาเมะนั่นเอง โอ้โห เท่มากเลย เป็นหนึ่งตัวผมชอบมากเลยนะ Battle Frontier แมตช์นี้เนี่ย อืม ภาพต่อไปก็คือภาพที่พวกแก๊งซาโตชิเนี่ย เป็นส่วนของซาโตชิและ กำลังยืนอยู่กับตัวเอกชายในเกม Gen สามนะผม ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ อืม ใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับ ภาพต่อไปเลยภาพย้อนอดีตที่ไปไกลเลยนะผมเป็นช่วงตอนที่หนึ่งของอนิเมะโปเกมอนนั่นเองที่ซาโตชิขโมยจักรยานของคาซึมิไป เพื่อจะหนีพวก โอริดิวนะผมเออ เป็นไงล่ะจนจักรยานของคาซึมิ พังก็เลยมาหาเรื่องซาชิในโปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองโอ้โห ย้ำนะว่าภาพทั้งหมดนี้คือ fan make นะครับแต่เป็น fan make ที่ทำได้ดีมากๆเลยผมยอมรับเลยว่าภาพสวย จนไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็น fan make อยากเห็นหน้าคนทำเลยผมเนี่ย ก็คลิปวันนี้มีประมาณนี้แหละครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ